titaree xiaowang เจ็ดแปดเก้า สวัสดีค่ะ ตั้งแต่เกิดอุทกภัยในเหอหนาน ผู้คนจำนวนมากได้มีส่วนร่วมอย่างแข็งขันในการบรรเทาสาธารณภัย ดาราและคนดังทางอินเทอร์เน็ตหลายคนยังได้ใช้อิทธิพลของพวกเขาเพื่อช่วยเหลือพื้นที่ภัยพิบัติ อย่างไรก็ตาม เมื่อเร็วๆนี้เนื่องจากดาราและคนดังทางอินเทอร์เน็ตบางคน ไม่ได้มาตรฐานพฤติกรรมกู้ภัย ได้รับความสนใจเป็นอย่างมาก ซึ่งไม่เพียงแต่เป็นอุปสรรคต่อประสิทธิภาพการกู้ภัยของทีมกู้ภัยมืออาชีพอย่างร้ายแรงเท่านั้น แต่ทีมกู้ภัยเหล่านี้ที่ไม่ได้รับการฝึกฝนอย่างมืออาชีพ ก็จะทำให้เกิดอันตรายด้านความปลอดภัยอย่างใหญ่หลวง ซึ่งเพิ่มภาระงานของทีมกู้ภัย และคนดังยังถูกชาวเน็ตวิพากษ์วิจารณ์อีกด้วย ด้วยความเห็นสาธารณะที่มีอย่างมากมาย ดังนั้นสื่อของรัฐจำนวนมากจึงได้ออกบทความ ให้ความสนใจเรื่องนี้เป็นพิเศษ สื่อของรัฐยังได้เรียกร้องให้ทีมกู้ภัยที่ไม่ใช่มืออาชีพ ไม่ลงพื้นที่ประสบภัย ซึ่งไม่เพียงแต่จะไม่ได้ช่วยอะไรมากแก่ผู้ประสบภัยเท่านั้น แต่จะทำให้เจ้าหน้าที่กู้ภัยได้รับความกดดันมากขึ้น แม้ว่าสื่อทางการจำนวนมากเริ่มวิพากษ์วิจารณ์พวกเขา แต่ไม่มีสื่ออย่างเป็นทางการใดๆที่วิพากษ์วิจารณ์บุคคลเหล่านี้ โดยใช้ชื่อ อย่างไรก็ตามด้วยเหตุผลบางอย่าง คนภายนอกได้พุ่งเป้าความคิดเห็นสาธารณะทั้งหมด ไปยังหวังอี้ป๋อและคุณหันหงในทันที โดยกล่าวว่าการโพสต์ของสื่ออย่างเป็นทางการมุ่งเป้าไปที่ทั้งสองคน ดังนั้นความคิดเห็นของสาธารณชนจำนวนมาก จึงค่อยๆมุ่งไปที่หวังอี้ป๋อและคุณหันหง หลังจากความคิดเห็นของชาวเน็ตปรากฏมากขึ้น มูลนิธิหันหงได้ตอบกลับในทันที ไม่เพียงแต่ระบุกระบวนการบรรเทาภัยพิบัติและค่าใช้จ่ายเท่านั้น แต่ยังตอบสนองต่อความคิดเห็นของสาธารณชนบนอินเทอร์เน็ตอีกด้วย คุณหันหงกล่าวว่า หลังจากปรึกษากับเจ้าหน้าที่แล้ว เขาได้เรียนรู้ว่าคำที่กล่าวว่าเจ้าหน้าที่กู้ภัยที่ไม่เป็นมืออาชีพนั้น ไม่ได้พาดพิงถึงทีมกู้ภัยของพวกเขา และพวกเขาไม่มีทางที่จะโฆษณาเกินจริงสำหรับข่าวลือที่เป็นอันตราย และการโจมตีทางอินเทอร์เน็ต คุณหันหงจะต้องรับผิดชอบตามกฎหมาย คุณหันหงระบุว่าตนมีค่าควรแก่ผู้ใด นอกจากคุณหันหงแล้ว หวังอี้ป๋อยังต้องเผชิญกับแรงกดดันจากความคิดเห็นของประชาชนมากขึ้น ในช่วงดังกล่าวนี้ จากสิ่งที่เรียกว่าการถ่ายภาพจากเจ้าหน้าที่ที่เป็นตากล้อง ไปจนถึงศิลปินระดับบนสุดที่แสดงภาพลักษณ์ เป็นต้น หวังอี้ป๋อได้รับการวิพากษ์วิจารณ์จากสาธารณชน ความคิดเห็นเหล่านั้นรุนแรงกว่าคุณหันหง แต่หวังอี้ป๋อไม่ได้อธิบายพฤติกรรมใดๆสำหรับตัวเขาเอง ล่าสุดในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม ช่อง ซี ซี ที วี ได้ออกเอกสารเพื่อแก้ไขเหตุการณ์ทั้งหมดนี้ และได้ระบุว่า
หวังอี้ป๋อได้เริ่มที่จะขอต่อสู้ และทัศนคติของเขาก็หนักแน่นมาก เขาบอกว่าผมสามารถว่ายน้ำได้ และเป็นมืออาชีพ ผมสามารถลงไปในน้ำเพื่อช่วยชีวิตคนได้
ไม่เพียงเท่านั้น ซี ซี ที วี ยังระบุด้วยว่า ทีมกู้ภัยหันหงได้ปฏิบัติตามคำแนะนำของนักกู้ภัยมืออาชีพ ในระหว่างกระบวนการกู้ภัย
กระบวนการทั้งหมดนั้นดีมาก แม้ว่าหวังอี้ป๋อจะไม่ได้พูดมากในการดำเนินการช่วยเหลือ ในพื้นที่ภัยพิบัติ มีฝนตกหนัก อากาศในระหว่างการกู้ภัยก็ร้อนมากในวันนั้น หวังอี้ป๋อมักจะสวมหมวกและหน้ากากเพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้ความสนใจมากเกินไป นี่คือสิ่งที่หวังอี้ป๋อทำในระหว่างลงพื้นที่ สภาพร่างกายโดยรวมของเขาก็ดูอ่อนล้าเช่นเดียวกัน จากการตอบกลับของโพสต์ของ ซี ซี ที วี เราจะเห็นได้ว่าหวังอี้ป๋อและคุณหันหง ไม่ได้แสดงภาพลักษณ์ในการทำการกุศลตามที่กล่าวไว้ก่อนหน้านี้ บนอินเทอร์เน็ตอย่างแน่นอน แต่พวกเขากำลังพยายามอย่างเต็มที่เพื่อช่วยเหลือผู้คนที่ต้องการความช่วยเหลือ ในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม คุณหันหงได้ออกแถลงการณ์อีกครั้ง ครั้งนี้แตกต่างจากคำแถลงการณ์ที่แล้ว เนื่องจากคำตอบในครั้งนี้เป็นจดหมายของทนายความของคุณหันหง กล่าวว่าสำหรับแพลตฟอร์มทีวีบางรายการและรายงานที่ไม่ได้รับการสอบสวน ของสื่อแบบฟอร์มทางกฎหมาย จะถูกนำไปใช้ในการคุ้มครองสิทธิ์ และผู้รับผิดชอบที่เกี่ยวข้องจะต้องรับผิดชอบ จะเห็นได้ว่าความคิดเห็นของประชาชนนี้ส่งผลเสียต่อคุณหันหง และคนอื่นๆอย่างแท้จริง อันที่จริงแล้วเป็นเวลาหลายปีแล้วที่คุณหันหงมุ่งมั่นที่จะทำสวัสดิการสาธารณะ ไม่ว่าจะเป็นการระบาดของโควิดและลอกใหม่ ในช่วงต้นปี หรือภัยพิบัติเหอหนานในปัจจุบัน สำหรับข้อสงสัยบางประการเกี่ยวกับมูลนิธิหันหง โดยบางคนบนอินเทอร์เน็ต คุณหันหงยังกล่าวอีกว่า ข้อมูลจะถูกเปิดเผยหลังจากมีรายงานของข้อมูลทางสถิติ จะต้องไม่มีองค์ประกอบที่เป็นเท็จในสวัสดิการสาธารณะ และสวัสดิการสาธารณะไม่ใช่วิธีการล้างบาป โดยศิลปิน ใครก็ตามที่ต้องการใช้สวัสดิการสาธารณะ เพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ส่วนตัวบางอย่าง จะไม่ได้ผลลัพธ์ที่ดีในที่สุด แต่สำหรับศิลปินที่มีความจริงใจ เขาจะหลงใหลในการทำสวัสดิการสาธารณะ และพวกเขาสมควรได้รับความเคารพจากพวกเราทุกคน เมื่อพูดถึงแพลตฟอร์มวิดีโอต่างประเทศยอดนิยม ต้องยกให้กับ Tencent Video หรือ วี ที วี ในฐานะที่เป็นเวอร์ชั่นต่างประเทศของ Tencent Video ซึ่งได้รับความนิยมในหมู่ชาวเน็ตและแฟนๆในต่างประเทศเป็นจำนวนมาก ซีรีส์ก่อนหน้านี้ในปี สองพันสิบเก้า ของปรมาจารย์ลัทธิมาร และ Creation Camp สองพันยี่สิบเอ็ด มีปริมาณการออกอากาศที่ดีมากๆ ในตอนเช้าของวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม Tencent Video ได้ประกาศโฆษกระดับโลกคนแรกอย่างเป็นทางการ เซียวจ้าน หยางหยาง หยางมี่ และตีลี่เลอป่า สำหรับพวกเขาทั้งสี่คนนี้พี่ปานเชื่อว่าหลายๆคนคงจะรู้จักกันเป็นอย่างดี ล่าสุดเซียวจ้านมีผลงานการออกอากาศทางช่อง วี ที วี เรื่องตำนานจอมยุทธภูตถังซานในต้นปี สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งได้รับความนิยมอย่างมาก เรียกได้ว่าขึ้นแท่นอยู่ในอันดับที่หนึ่งในครึ่งปีแรกของปี สองพันยี่สิบเอ็ด อีกด้วย ซีรีส์แนวมิตรภาพลูกผู้ชายปรมาจารย์ลัทธิมารที่โด่งดังไปทั่วโลก และผลงานรอการออกอากาศในซีรีส์เรื่อง The Oath of Love ที่คาดว่าจะออกอากาศในเร็วๆนี้ หยางหยางและตีลี่เลอป่า กับผลงานล่าสุดที่กำลังออกอากาศ และกำลังมาแรงแบบสุดๆในขณะนี้ ในซีรีส์เรื่องดุจดวงดาวเกียรติยศ ก่อนหน้านี้หยางหยางได้มีผลงานที่โด่งดังมาก ในเทพเซียนกลอรี่ ตีลี่เล่อป่าในสามชาติสามภพลิขิตเหนือเขนย ออกแบบรักฉบับพิเศษ และสตรีหานฉางเกอ ที่เพิ่งออกอากาศจบไป หยางมี่ในผลงานสามชาติสามภพ ป่าท้อสิบหลี่ มหัศจรรย์กระบี่เทพเซียน และผลงานที่คาดว่าจะออกอากาศในเร็วๆนี้เช่นเดียวกัน โนเวลแลนด์ เพียวอีคลิป ต้องบอกเลยว่าเรื่องนี้ปังตั้งแต่ยังไม่ได้ออกอากาศ เรียกได้ว่าพวกเขาทั้งสี่คนนี้ เป็นดาราศิลปินที่มีรูปร่างที่หล่อสวย และมีเสน่ห์มาก อีกทั้งชื่อเสียงของพวกเขานั้นก็เป็นที่ประจักษ์ พวกเขาโด่งดังมาก และได้รับการจัดอันดับให้อยู่ในอันดับต้นๆของวงการบันเทิงเลยก็ว่าได้นะคะ ต้องบอกว่าแสดงเรื่องไหนเรตติ้งก็พุ่งกระฉูดทุกเรื่อง อย่างไรก็ตาม คาดว่าครึ่งปีหลังของปี สองพันยี่สิบเอ็ด ซีรีส์ของพวกเขามีแววว่าจะออกอากาศทุกคน ดังนั้นพี่ปานเชื่อว่าความร้อนแรงของ วี ที วี ต้องมาแรงแซงโค้งอย่างแน่นอนค่ะ สำหรับซีรีส์ของพวกเขาใครจะมาแรงกว่ากันนั้น เราต้องมาลุ้นกันแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดุจดวงดาวเกียรติยศที่นำแสดงโดยหยางหยางและตีลี่เล่อป่า The Oath of Love ที่นำแสดงโดยเสี่ยวจ้านและหยางจือ โนเวลแลนด์ เพียวอีคลิป ที่นำแสดงโดยหยางมี่และเฉินเหวยถิง สำหรับภาพในการโปรโมทโฆษกใหม่ของ Tencent Video ภาพแรกเป็นภาพหมู่ทั้งสี่คน และพวกเขาก็โดดเด่นมาก ทั้งหล่อทั้งสวยและดูดีมาก เซียวจ้านและหยางมี่พวกเขาทั้งสองคนอยู่ตรงกลางอย่างมั่นคง หลายคนถามว่าในฐานะผู้บุกเบิกและเป็นผู้หญิง ตีลี่เล่อป่าและหยางมี่ควรยืนอยู่ตรงกลางไหม นอกจากนี้แล้วความนิยมและความโด่งดังของเซียวจ้าน ในช่วงเวลานี้นั้นชัดเจนสำหรับทุกคนเสมอ ดังนั้นเซียวจ้านและหยางมี่พวกเขาทั้งสองคนยืนอยู่ในตำแหน่ง center หรือตำแหน่ง C และพวกเขาก็สมควรได้รับอย่างแน่นอน ถัดมาเป็นโปสเตอร์ส่วนตัวที่เต็มไปด้วยเสน่ห์ เซียวจ้านมีค่าควรแก่การเป็นราชาชายยอดนิยม รูปร่างและบุคลิกของเขานั้นสง่างามและมีเสน่ห์ ชวนให้หลงใหลอย่างมาก เสื้อเชิ้ตสีขาวกับสูทสีแดงนั้นหล่อมากจริงๆ ควบคู่ไปกับรอยยิ้มที่แสนอบอุ่น เรียกได้ว่าน่าประทับใจมากที่สุด นอกจากนี้แล้วภาพของหยางหยางนั้นดูดีและหล่อมาก ผมสั้นและชุดสูทสีเข้มเต็มไปด้วยจิตวิญญาณ เรียกได้ว่าหล่อทุกมิติ รอยยิ้มของเขาก็มีเสน่ห์มากเช่นเดียวกัน หยางมี่สาวสวยพราวเสน่ห์ รูปร่างและบุคลิกก็โดดเด่นมากจริงๆ ชุดสูทยาวลายตารางหมากรุกที่มาพร้อมกับรอยยิ้มแสนหวาน น่ารักและสะดุดตามาก ในฐานะเทพีแห่งความนิยมที่เป็นที่รู้จักกันอย่างมาก ตีลี่เล่อป่าทั้งสวยทั้งน่ารัก ที่ดู perfect ไปหมด มาในชุดเสื้อสเวตเตอร์สบายๆสไตล์วัยรุ่น พร้อมรอยยิ้มที่สดใสทำให้ผู้คนรู้สึกว่ามีออร่าและทรงพลังมาก ภาพทั้งหมดนี้เป็นโปสเตอร์ประกาศอย่างเป็นทางการของทั้งสี่คน ในฐานะโฆษกสี่คนแรกของ วี ที วี ระดับโลก ความเป็นเลิศของพวกเขานั้นไม่ต้องสงสัย หลายๆคนรู้ดีว่าพวกเขาได้ร่วมมือกับ Tencent Video มาแล้วมากมาย และบางคนก็ติดตาม Tencent Video เพื่อเติบโตขึ้นมาโดยตลอด Sina Entertainment News เวอร์ชันใหม่เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้ว โดยรายชื่อนี้มีสี่อันดับภูมิภาค ได้แก่จีนแผ่นดินใหญ่ ฮ่องกง มาเก๊า และไต้หวัน เอเชียแปซิฟิก ยุโรป และสหรัฐอเมริกา ฉบับที่ ยี่สิบเก้า ของรายการพลังดาราในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ได้รับการเผยแพร่แล้วในแง่ของการจัดอันดับในจีนแผ่นดินใหญ่ รวมถึงรายชื่อดาราใหม่สำหรับดาวรุ่งพุ่งแรงในอนาคต จำนวนการอ่านและการตอบโต้ขึ้นอยู่กับข้อมูลเวยป๋อ สถิติอิทธิพลทางสังคม ดัชนีค่าความนิยมของแฟนๆ ถูกคำนวณและตัวชี้วัดหลายตัวจะถูกแปลงและสะสมตามอัตราส่วนน้ำหนักที่สอดคล้องกัน และผลลัพธ์สุดท้ายคือการจัดอันดับโดยรวมของแต่ละภูมิภาค เซียวจ้านแม้ว่าเขาจะยังไม่มีผลงานการออกอากาศในช่วงนี้ แต่ความร้อนแรงของเขานั้นก็ยากที่จะมีใครเทียบได้ เขาได้คว้าแชมป์อยู่ในอันดับที่หนึ่งอย่างแข็งแกร่ง และทรงพลังมาก ล่าสุดมณฑลเหอหนานยังคงประสบภัยพิบัติที่เกิดจากพายุฝนที่รุนแรง ซึ่งไม่ค่อยได้ปรากฏในประวัติศาสตร์มาก่อน ศิลปินหลายคนเลือกบริจาคเงินเพื่อช่วยเหลือน้ำท่วมในเหอหนาน เซียวจ้านบริจาคมากกว่า หนึ่งล้านหยวนหรือมากกว่า ห้า ล้านบาทให้กับเหอหนาน แฟนๆของเซียวจ้านก็เดินตามรอยไอดอลของพวกเขา เพื่อช่วยเหลือในเหอหนาน เซียวจ้านยังได้ร่วมกับแบรนด์ในการส่งสิ่งของเพื่อช่วยพื้นที่ประสบภัย อันดับที่สองในรายการยังคงเป็นหลิวเหยาเหวิน สมาชิกไทม์หยุดหลีก และอันดับที่สาม หวังอี้ป๋อซึ่งเต็มไปด้วยความรัก ในฐานะอาสาสมัครดาราและศิลปินจากเหอหนาน หวังอี้ป๋อได้ติดตามทีมของคุณหันหงไปยังเจิ้งโจว เพื่อเข้าร่วมในพื้นที่ภัยพิบัติ ภาพของเขายังได้ถูกบันทึกและเพื่อเผยแพร่ไปยังที่ต่างๆ อย่างรวดเร็ว อีกทั้งยังได้รับการชื่นชมเป็นอย่างมากจากชาวเน็ต และผู้คนจากทั้งในประเทศและต่างประเทศ ในฐานะอาสาสมัครเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัย อันดับที่สี่และอันดับที่ห้าในช่วงเวลานี้ ได้แก่ ซ่งหยาเสีย และเหยียนเหาเฉียง สมาชิกของทีมหยุดหลีก เรียกได้ว่าสมาชิกของทีมหยุดหลีกคว้าไปแล้ว สาม ตำแหน่งในห้าอันดับแรก สุดท้ายนี้พี่ปันก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณมากค่ะ